คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเราถึงเห็นผี บอกไว้ก่อนว่าไม่ได้จะลบหลู่ความเชื่อใคร ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ส่วนบุคคล ถ้าไม่ทำให้คนเดือดร้อน อยากให้เห็นมุมมองในความวิทยาศาสตร์ Alright มีภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วอันนี้คือมาจากคลิปเดียวกันเลยปะแบบแปลมาตรงๆเลยปะอันนี้คือ10นาที อันนี้16นาทีอินโฟกราฟิกว่ะ อินโฟกราฟิกนี่เอาจริงๆนะเป็นช่องที่ถ้าสมมติว่าใครจะเอาข้อมูลจริงจังแม่งใช้ไม่ได้นะครับ ช่องเนี้ย คือ แม่งเหมือน กระปุก .com ที่มีงบอะครับของต่างประเทศอะคือเขาจะชอบนำเสนอเป็นภาพน่ารักน่ารักเป็นอินโฟกราฟิกอะแต่เป็นข้อมูลที่แม่งไม่ค่อยได้กรองออกมาครับ คือเป็นข้อมูลที่เวลามึงไป search แล้วแบบเอ้าไอ้เหี้ยมึงเอาข้อมูลมาจากไหนนี่ <laughs> ดาบชอบโดนคนด่าในคอมเมนต์อยู่บ่อยๆ แต่คอมเมนต์มักจะไม่ได้กดไลค์ขึ้นมาเยอะมากหรอกครับ ไม่ค่อยทำ research ใช่ใช่ใช่ ไปดูของไทยอาจจะดีกว่าหรือเปล่าวะเขาช่องไทยนี่มันช่องอะไรวะเนี่ย ลองดูว่า10นาทีมันสั้นกว่าไม่ใช่หรอก
ได้ยินเรื่องราวของการเห็นผีจากเรื่องเล่าบ้างจากรายการต่างๆ บ้าง และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ 10 คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเราถึงเห็นผีที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ผีอำนี่เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนเคยประสบพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าผีอำที่เรามักจะรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างมาทับตัวทำให้เราไม่สามารถขยับตัวได้หรือในบางกรณีก็อาจเห็นผีทับอยู่บนตัวด้วยซ้ำไปซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่านี้ทางการแพทย์ก็มีคำอธิบายไว้เหมือนกันโดยเรียกภาวะนี้ว่า
ลุงไม่เห็น Presentation ของผมหรอลองรีใหม่ได้ไหมอะ
sleep paralysis ซึ่งเป็นภาวะที่เรายังรู้สึกตัวแต่ทว่าจะไม่สามารถขยับร่างกายได้คล้ายกับการเป็นอัมพาตโดยในช่วงเวลาดังกล่าวเราจะรู้สึกอึดอัดพูดไม่ได้และแทบจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยโดย 75%นั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ตื่นและ 25%นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้หลับซึ่งก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะแค่กับคนไทยแต่คนทั่วโลกก็เคยมีประสบการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันโดยสาเหตุนั้นส่วนใหญ่จะมาจากการนอนที่ไม่ได้คุณภาพอย่างเช่นการนอนหลับไม่ดีการนอนหลับไม่พอการเปลี่ยนแปลงเวลานอนบ่อยๆหรือในอีกกรณีมันก็มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นภาวะเครียดและผู้ป่วยที่เป็นไบโพลาร์อีกทั้งยังมีผลมาจากยารักษาโรคบางชนิดอย่างเช่นยาโรคสมาธิ
โอเคอันนี้ผมเชื่อครับ sleep paralysis อันนี้ผมเชื่อ คือผมไม่เคย ผมเคยเป็น sleep paralysis ผมเคย เชื่อว่ามันเป็นผีอำตอนก่อนจะรู้จักคำว่า sleep paralysis โชคดีที่มันไม่ต่างกันเยอะครับ ผมเป็นคนไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการนอนผมคิดว่านะ แต่ก่อนที่จะรู้จักคำว่า sleep paralysis ผมเคยโดนผีอำตอนประมาณม.4 ม.5 ช่วงนั้นน่าจะเล่นเกมหนักไปหน่อยแล้วเวลานอนมันเพี้ยนหนักกว่าช่วงอื่น ตอนช่วงม.ต้นกับประถมไม่เคยเป็น แต่ตอนช่วงม.ปลายผมเคยเป็น feel นอนอะใช่ป่ะ แล้วมันขยับตัวไม่ได้ เหมือนเราเป็นตะคริวครับ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นตะคริว คือมันเหมือนมันเกร็งอะแล้วมันก็แบบขยับปากไม่ได้ แล้วตามันเหมือนลืมขึ้นมานะ แต่มันลืมไม่ขึ้นครับ แต่ feeling ของเราเหมือนลืมตามาแล้วเลยครับ แต่ผมรู้สึกว่าเปลือกตามันลืมไม่ค่อยขึ้นนะ แต่สัมผัสได้ว่า เอ้ย เราเริ่มเห็นอะไรแล้วอะมันเห็นสิ่งในห้องแล้ว สิ่งที่เห็นคือเป็นห้องของผม ผมจะวาด paint ในห้องผม ผมยังจำความรู้สึกมันได้ดีเลยครับ แบบจำได้ดีแบบมาก ๆ เลยด้วย คือเตียงผมมันจะเป็นเตียงแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วห้องมันจะเป็นห้องขนาดไม่ใหญ่มากครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเคยถ่ายรูปห้องให้คนอื่นดูแบบในนั้นหรือเปล่า ห้องผมมันจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้เลย ห้องสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้างูๆขนาดประมาณ 3 คูณ 4 เมตรประมาณนั้น แบบไม่ใหญ่มากอะคือแบบวางเตียงแล้วเตียงแม่งแทบจะแบบฟิตอะมีที่เหลือตรงปลายเตียงอีกประมาณแค่เมตรเดียวครับ เตียง 2 เมตรแล้วแบบมีที่ปลายเตียงอีกเมตรหนึ่งอาจจะเป็นแค่แบบว่า 2.5 คูณ3ด้วยมั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ห้องผมไม่แน่ใจว่าผมเล็กขนาดไหนแต่มันก็ในความทรงจำผมมันเล็กระดับหนึ่งครับแต่มันอาจจะไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ ไม่สำคัญเท่าไหร่เรื่องของความกว้างยาวของห้อง ตรงนี้เป็นหน้าต่าง ห้องผมมีหน้าต่างอยู่แค่อันเดียวนะครับคอมผมจะอยู่ตรงนี้เป็นโต๊ะคอม สิ่งที่ผมจำได้คือผมตื่นมาใช่ปะแล้ว <coughs> มันขยับตัวไม่ได้ ขยับปากไม่ได้ ขยับได้แค่ลูกตา แล้วก็กรอกตาได้หน่อยนึงแบบนิดเดียวเลยรู้สึกได้ว่านิดเดียว สิ่งที่เห็นคือแม่งเห็นไอ้แค่ อย่างเงี้ย นี่แบบนี้ เห็นไอ้ตัวแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยเต็มแบบเยอะโคตรๆเลยแม่งแบบว่าเหมือน ดูเรากำลังนอนอยู่ครับแบบยืนอยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่อย่างเงี้ยเดินตรงที่แม่งไม่มีที่ยืนมึงก็ยืนได้ยังไงกูไม่เข้าใจที่แม่งหัวที่สุดคืออะไรวะเหมือนเรากรอกตาพยายามหลบอ่ะเหมือนพยายามหนีจากมันใช่ป่ะแม่งมีตรงหน้าต่างไอ้สัตว์ อันนั้นนะเกือบเยี่ยวแตกเลยอ่ะเพราะเป็นมันก็ไม่ใช่เด็กแล้วนะตอนนั้นม.ปลายอ่ะคือตอนนั้นนะแม่งแบบตกใจมากอะตอนหันมาคือเหมือนพยายามหลีกตาหนีออกมาตรงนี้ใช่ป่ะแต่ตรงหน้าต่างแม่งมีอยู่ตัวหนึ่งแล้วแบบตกใจมากจนแบบกัดแบบเหมือนกัดฟันแรงมากๆอ่ะแล้วแม่งตื่นขึ้นมา ก็คือแบบมือกำแข็งอย่างนี้แล้วก็สั่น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  กัดแบบตื่นมาในสภาพที่กัดเหมือนกัดปากอยู่ครับ แล้วตอนเด็กๆผมก็คิดว่าเนี่ยน่าจะใช่สิ่งที่เขาเรียกกันว่าผีอำแล้วพอมาดูไองานวิจัยแล้วก็แบบคลิปเกี่ยวกับเรื่อง sleep paralysis อ่ะผมก็เลยรู้สึกว่ากูว่าชัวร์เลยแม่งคือ sleep paralysis แน่นอนเพราะว่าอาการ sleep paralysis อ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยครับมันคือเหมือนอาการช่วงก่อนตื่นอ่ะของคนเราอ่ะแล้วสมองของเราอ่ะมันยังอยู่ในช่วงระหว่างกึ่งหลับกึ่งตื่นใช่ป่ะแล้วมันสามารถ generate ภาพที่เรากำลังฝันอยู่หรือ เราอาจจะไม่ได้ฝันอยู่แต่มันเหมือน generate ภาพมาได้จากความรู้สึกของเรานะตอนนั้นนะซึ่งความรู้สึกของเรานะตอนนั้นมันคือความรู้สึกกลัวครับ เหมือนเราตื่นมาแล้วเรายังไม่ตื่นอ่ะอัตโนมัติร่างกายเราเลยรู้สึกกลัวเหมือนมันเป็นฝังอยู่ใน DNA ผมจำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะแต่ผมเคยดูเรื่องเกี่ยวกับ sleep paralysis บ่อยมากเลยเพราะว่าผมชอบมากผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงกับผีที่สุดเท่าที่วิทยาศาสตร์จะอธิบายได้ผมว่าเรื่องอื่นคงฟังดูไม่ make sense เท่าอันเนี้ยส่วนตัวนะมันคงน่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ectoplasm มีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องจิตหลอน อะไรพวกนั้นอีกอะแบบเหมือนสมองเราสั่งการไปเองอะแต่ผมว่า sleep paralysis เนี่ยมันฟังดู make sense ที่สุดและเป็นประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับผีที่เห็นชัดที่สุดแล้วที่เราเคยเห็น สรุปเอาไปได้สรุปง่ายๆมันคือสมองเราอะสร้างภาพขึ้นมาครับเหมือนกับที่สมองสร้างฝันสร้างภาพในฝันขึ้นมาสมองทำแบบนั้นแบบเดียวกันครับคือสร้างภาพในฝันขึ้นมาปัญหาคือณตอนนั้นอะเราไม่ได้หลับอยู่แล้วไง ภาพในฝันมันเกิดขึ้นณตอนที่เรากึ่งหลับกึ่งตื่นเราเลยสามารถเห็นอะไรอะไรในฝันได้ชัดมากๆครับ เป็นสิ่งที่คนที่ทำ lucid dream จะต้องได้สัมผัส ถ้าสมมติว่าคุณทำ lucid dream นานพอ มันจะต้องมีจังหวะที่มึงพลาดไปเป็น sleep paralysis แน่นอน เพราะว่าตอนม.ปลายสาเหตุที่ผมเกิดผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะผมพยายามทำ lucid dream ครับ คือควบคุมฝันนั่นแหละว่าง่ายๆมันเลยเกิด sleep paralysis เข้าให้รอบหนึ่ง ไม่ใช่รอบเดียวหรอก น่าจะ2รอบ3รอบด้วยซ้ำแล้วภาพแม่งแบบว่าเหมือนกันเลย feel ใกล้ๆกันเลย มันจะมีไอตัวยืดๆยาวๆแบบแล้วแบบเขาถึงได้บอกว่าแบบผีอำมันจะเป็น feel เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเหมือนมีผีแบบเดินไปแบบวิญญาณคนมาเดินเยอะๆอะไรอย่างนั้นน่ะ แต่ว่าไอที่บอกว่าแบบ feel เหมือนมีปอบมาค่อมตัวเห็นเป็นชัดๆแล้วเป็นปอบอะไรอย่างงี้อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจิตปรุงแต่งหรือว่าเขาเห็นจริงๆเราอันนั้นนะถึงได้บอกไงว่าสิ่งที่ประสบการณ์ที่เราเจอมันคือ sleep paralysis แล้วไม่ใช่ผีอำ แน่นอนแต่มันเป็นภาษาไทยเรียกว่าผีอำนั่นแหละ แต่ถ้าอย่างนั้นมันก็จะแบบไปบอกว่าคนที่เป็นผีอำเนี่ยมันหลอนนั่นแหละ ว่าง่ายแต่ก็อาจจะไม่ใช่ว่าก็อย่างที่เขาเขียนไว้ตรงหน้าเราไม่ได้ตั้งใจจะ
ยานอนหลับและสารเสพติดต่างๆก็สามารถทำให้เกิดภาวะผีอำได้เช่นกัน
มีเจตนาจะลบหลู่ความเชื่อใครคนที่เขาเชื่อว่าเจอผีจริงๆก็อาจจะเจอผีจริงก็ได้ครับ
อันดับที่ 9 ร่างกายตอบสนองต่อความเชื่อ หลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ในทำนองที่ว่าเมื่อมีคนบอกเราว่าข้อสอบวิชานี้ยากมากๆเราก็จะเชื่อว่ามันยากและเมื่อเราเข้าไปทำข้อสอบเราก็จะรู้สึกว่ามันยากจริงๆหรือในสมัยเด็กๆเราอาจเคยได้ยินว่าคุณลุงคนนี้ดุมากๆและเมื่อได้ยินดังนั้นแล้วมันก็ทำให้เราเชื่อว่าคุณลุงคนนี้ดุจริงๆทั้งๆที่เรายังไม่เคยคุยกับเขาเลยด้วยซ้ำไปกลายเป็นว่าร่างกายพฤติกรรมและแนวคิดของเรามักจะตอบสนองต่อความเชื่อที่เรามีและด้วยเหตุนี้เมื่อเราได้ยินว่าผีและสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆมีจริงแล้วเกิดเป็นความเชื่อขึ้นมาร่างกายของเราก็จะตอบสนองต่อความเชื่อนี้ไม่ว่าจะเป็นการหวาดระแวงในที่มืดการเห็นเงาหรือวัตถุต่างๆเราเชื่อว่ามันเป็นผีและการได้ยินเสียงบางอย่างเราเชื่อว่าเป็นเสียงของผีหรือการไปอยู่ในสถานที่ที่วังเวงหรือบรรยากาศที่น่ากลัวร่างกายก็จะตอบสนองด้วยการขนลุกและตัวสั่นเป็นต้นและในทางตรงข้ามคนที่ไม่เชื่อ
อาจจะ เอ อกะแล้วว่าอันนี้มันก็ต้องมีด้วยเหมือนกันครับ เรื่องของสมองคิดไปเอง คือเหมือนกับเราเชื่อจนเราคิดว่ามันมีและเราก็สามารถเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้กลายเป็นผีได้เหมือนเราเห็นแตงโมห้อยหรือว่ากล้วยห้อยอยู่บน ต้นกล้วยแล้วเราก็คิดว่ามันเป็นผีครับมองไกลๆแล้วต้นกล้วยอาจจะเหมือนคนที่แบบมีผมลงมาผมมันกระเซาะกระเซิงหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ get อันนี้ get อยู่
สิ่งแวดล้อมรอบตัวอีกหนึ่งสิ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆก็คือการที่มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งสามารถพูดคุยกับผีสางวิญญาณต่างๆและรวมไปถึงเทพเจ้าได้ซึ่งในกรณีที่พูดถึงนี้เป็นกรณีที่คนคนนั้นเชื่อว่าคือเรื่องจริงโดยไม่ใช่กรณีของมิจฉาชีพที่หลอกลวงผู้อื่นแต่อย่างใดโดยผู้ที่สามารถสื่อสารกับสิ่งเหนือธรรมชาตินี้ได้พวกเขามักจะกล่าวว่าพวกเขาสามารถเห็นผีหรือเทพเจ้าได้จริงๆได้ยินเสียงจริงๆและสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้จริงๆซึ่งเรื่องราวประมาณนี้ก็มีหนึ่งตัวอย่างทางวิทยาศาสตร์ที่คลาสสิกมากๆที่ต้องย้อนกลับไปในช่วงยุคกรีกโบราณในสมัยนั้นมีหญิงสาวที่มีชื่อว่าเดลฟีเมื่อใดก็ตามที่เธอได้เข้าวิหารเธอก็จะสามารถติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้าได้จากนั้นเมื่อเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นักธรณีวิทยาก็ได้ระบุว่าในวิหารที่เดลฟีเข้าไปนั้นในบริเวณที่เป็นแท่นพยากรณ์มันมีการรั่วไหลของก๊าซธรรมชาติและสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฮโดรคาร์บอนมีเทนอีเทนและเอทิลีนซึ่งมันส่งผลต่อการรับรู้ของเธอมันทำให้สมองของเดลฟีประมวลผลและรับรู้ผิดเพี้ยนไปจนกลายเป็นความเข้าใจผิดว่าตัวเองนั้นกำลังมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติอันดับที่7
เมาแก๊สไว้ง่าย
Inattention
ผมอันนี้ก็ get เหมือนครับอันนี้คือแม่งคือเหมือน feel เก่งเชียงกับอินโฟกราฟิกเลยจริงๆ ปัญหาคือไม่รู้ว่าไอ้นั้นนะมีจริงๆหรือเปล่านะอันนี้คือต้องไป search ต่อนะครับไอ้เรื่องไอ้คุณคนคนนี้กับที่แห่งนี้แล้วก็แก๊สธรรมชาติเนี่ยแม่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ต้องไป search ต่อกันทีนะแต่ไอหัวข้อของเขาอ่ะมันเป็นหัวข้อที่มีการถกเถียงกันนั้นนะเป็นเรื่องจริงแน่นอนเรื่องของว่าทำไมคนเราถึงเห็นผีแล้วมันมีพยายามคนมาอธิบายมันเป็นเรื่องถกเถียงมาตั้งนานแล้วไง ใน ในตัวส่วนยิบย่อยของรายละเอียดของหัวข้ออันนี้ต้องไป search กันต่อว่ามันจริงหรือไม่จริงกันนะครับแต่ว่าในส่วนหัวข้อนั้นนะ มีการพูดคุยกันบ่อยอยู่แล้วครับ
Blindness ด้วยความที่สมองของเรามีความสามารถที่จำกัดเราจึงไม่สามารถรับรู้ข้อมูลทุกอย่างที่หลั่งไหลเข้ามาในเวลาเดียวกันได้อย่างแจ่มแจ้งนี่จึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า inattention blindness หรือตาบอดเพราะไม่ใส่ใจมันคือการที่เรามุ่งความสนใจไปที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดมากเป็นพิเศษจนทำให้แทบไม่รับรู้ข้อมูลอื่นๆที่อยู่รอบตัวคล้ายกับคนตาบอดยกตัวอย่างเช่นเมื่อเรานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่ที่ป้ายรถเมล์แล้วเราโฟกัสไปที่การอ่านหนังสือการ์ตูนนี้มากมันจะทำให้เราแทบไม่รู้เลยว่ามีรถอะไรมาจอดอยู่ตรงหน้าเราบ้างหรือมีใครเดินผ่านหน้าเราไปแล้วบ้างซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็นำปรากฏการณ์ที่ว่านี้มาอธิบายเรื่องราวเหนือธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราอยู่บ้านตามลำพังในค่ำคืนที่มืดมิดแล้วอยู่ดีๆรูปติดผนังก็ตกลงมามันทำให้เราคิดว่าเป็นฝีมือของผีแน่ๆแต่ทางด้านของนักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายว่าในช่วงเวลานั้นสมองของเราโฟกัสไปที่เหตุการณ์รูปตกเพียงอย่างเดียวจนทำให้เรามองไม่เห็นเหตุผลและปัจจัยอื่นเลยเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะเราเปิดหน้าต่างทิ้งไว้แล้วมีลมแรงพัดเข้ามาหรืออาจจะเป็นเพราะว่ารูปใบนั้นมันเก่ามากและชำรุดจนตกลงมาดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมาเราอาจจะโฟกัสกับสิ่งนั้นมากเกินไปจนละเลยปัจจัยอื่นที่อยู่รอบตัวและมันก็ทำให้ผู้คนมีแนวโน้มที่จะโทษว่าเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาเพราะสิ่งเหนือธรรมชาติอันดับที่6
มีเหตุผล
pareidolia มนุษย์มีการใช้ประสาทสัมผัสต่างๆไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นและการได้ยินเสียงมาช่วยสมองรับรู้ข้อมูลต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามาได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นแต่ทว่าก็มีข้อมูลบางอย่างที่เราสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำและมันทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า pareidolia ที่สมองของเราจะใช้ข้อมูลที่ว่านี้เอามาเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งต่างๆและมีการผสมผสานเข้ากับจินตนาการของตัวเองยกตัวอย่างเช่นเรามองเห็นก้อนเมฆเป็นรูปแมวหรือแม้แต่การมองเห็นภูเขาบนดาวอังคารเป็นรูปใบหน้าคนซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การมองเห็นเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงการได้ยินเสียงแว่วๆก็เป็นไปในหลักการนี้เช่นเดียวกันดังนั้นคนที่เคยเห็นผีหรือได้ยินเสียงกระซิบจากผีนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าส่วนใหญ่แล้วมาจากปรากฏการณ์ pareidolia ทั้งนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับข้อมูลที่มีความสำคัญกับเรามากเป็นพิเศษอย่างเช่นใบหน้าและเสียงของผู้เสียชีวิตที่เป็นคนที่เรารักมากเราก็มีโอกาสที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาเชื่อมโยงเข้ากับสิ่งรอบตัวจนกลายเป็นการเห็นและการได้ยินเสียงของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองอันดับที่5คลื่นแห่งความกลัวหลายคนอาจจะสงสัยว่าคลื่นความถี่ต่ำกับการเห็นผีนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรโดยเรื่องราวนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ 1980 มีวิศวกรคนหนึ่งที่มีชื่อว่าวิกแทนดี้เขาได้ทำงานอยู่ในห้องแลบที่มีแสงสว่างไม่มากนักและทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเย็นเยือกรู้สึกว่าบรรยากาศมันดูน่ากลัวและเขายังมองเห็นหมอกสีขาวประหลาดในมุมมืดราวกับว่าเขากำลังเห็นผีซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เขากลัวมากๆแต่ทว่าด้วยความที่อยากรู้อยากเห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้มันคืออะไรกันแน่เขาจึงทำการวิจัยเรื่องราวนี้อย่างจริงจังและผลก็ปรากฏว่าภายในห้องแลบมีพัดลมที่ส่งเสียงด้วยความถี่ 18.9 เฮิรตซ์และถึงแม้ว่ามันจะเป็นความถี่ที่มนุษย์แทบจะไม่ได้ยินแต่ร่างกายของเราก็จะตอบสนองต่อความถี่นี้ยกตัวอย่างเช่นดวงตามันจะมีการสั่นไหวในความถี่ที่ใกล้เคียงกันและทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆผิดเพี้ยนไปและในทำนองเดียวกันอวัยวะภายในก็สั่นไหวแบบนี้ได้เช่นกันและมันก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหายใจไม่สะดวกแต่เมื่อภาวะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันมันจะทำให้เรารู้สึกวังเวงหวาดกลัวและมองเห็นสิ่งในธรรมชาติต่างๆโดยงานวิจัยชิ้นนี้เขาตีพิมพ์ในปี
เคยเป็นแบบลุงเลยครับแต่พอหลังอ่านโจโจแล้วช่วงนั้นเบียวเลยคิดว่าเป็นสแตน
1998 และเรียกความถี่ที่ต่ำกว่า
ว้าวอันนี้ผมไม่เคยได้ยิน
20 เฮิรตซ์นี้ว่าคลื่นแห่งความกลัว
อันนี้เป็นอันแรกที่
อันดับที่
ผมไม่เคยได้ยินเลยในทั้งหมดที่พูดมา คลื่นความคลื่นอะไรนะ
หายใจไม่สะดวกและเมื่อภาวะทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเดียวกันมันจะทำให้เรารู้สึกวังเวงหวาดกลัว
คลื่นความกลัวเหรอ Fear Wave เหรอ ไม่ใช่อันนี้มัน Fear of Wave อะ
และมองเห็นสิ่งในธรรมชาติต่างๆโดยงานวิจัยชิ้นนี้เขาตีพิมพ์ในปี 1998 และเรียกความถี่ที่ต่ำกว่า 20 เฮิรตซ์นี้ว่าคลื่นแห่งความกลัว
ภาษาไทยคลื่นแห่งความกลัว
อันดับที่ 4
Fear Wave 20 Hz เหรอ The Fear Frequency โอ้ ผมไม่รู้จักนิตยสารนี้ แต่มันเป็นตีพิมพ์เป็นข้อความต้องไปดูชื่อของนักวิทยาไอคนที่ตีพิมพ์ อ่าฮะ The Fear Frequency Infrasound sometimes refer as low frequency อ่าฮะ sometimes refer as เสียงคลื่นความถี่ต่ำ below the limit of human as defined by standard
เคยแบบเหนื่อย มากๆแล้วทิ้งตัวลงบนเตียงแค่ไม่กี่วิพอลุกขึ้นจากเตียงปุ๊บคืออยู่ในฝันแล้ว
hearing
ก็เจอเด็กนั่งร้องไห้อยู่ในห้อง
Yeah. Hearing become gradually less sensitive as frequency is for human perceive infrasound. The sound pressure must be sufficiently high. The ear primary organ for sensing low sound, but at higher intensity is possible to feel infrasound vibration in the various parts of the body. The of sound waves sometimes refer to infrasonics, covering sound beneath 20 Hz down to 0.1. People use this frequency range to monitor earth shattering rock. อ่าฮะอ่าฮะ Infrasound กลายเป็น obstacle คือมันเป็นเสียงคลื่นความถี่ต่ำที่โดยปกติแล้วมนุษย์จะไม่ค่อยได้ยินแต่ว่า rarely นานๆครั้งก็อาจจะแบบมีโอกาสที่จะได้ยินบ้างแต่โดยปกติเราใช้คลื่นความถี่นี้ในการจับสึนามิแผ่นดินไหว เพราะว่ามันเป็นคลื่นความถี่ที่มนุษย์เราไม่สัมผัสได้นะฮะเราเลยต้องใช้เครื่องมือ เหล่านี้ในการแบบจับเพราะว่าคลื่นความถี่พวกนี้มันเป็นเครื่องสัญญาณบ่งบอกอะไรสักตั้งหลายอย่าง โอเค อือฮึ โอ้ โห โอ้โหผมเชื่อคลื่นความถี่ว่ะคลื่นความถี่ต่ำผมขนลุกเลย Feeling of awe or fear ความรู้สึกแบบทึ่งหรือว่ากลัวเฮ้ยเชี่ยเท่ว่ะสิ่งนี้แม่งอธิบายต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่ะแต่มันถ้าสมมติว่าเป็นแบบที่เขาเขียนในแบบย่อๆนี่คืออธิบายความรู้สึกที่เวลาเราได้ยินอะไรที่มันเจ๋งๆแล้วเราขนลุกนะ แบบว่าว้าวมันเจ๋งมากๆแล้วเราก็เลยขนลุกอ่ะหรือแบบฟังอะไรสักอย่างแล้วเรากลัวเราขนลุกอ่ะมันเกิดจากคลื่นความถี่ต่ำครับ ซึ่งต้องไปดูว่าเกิดอะไรเกิดจากอะไรได้บ้าง เกิดจากอะไรได้บ้าง เขาบอกว่ามันเกิดจากแบบเสียงความถี่ต่ำหรือการสั่นสะเทือนในความถี่ต่ำเช่นแบบ เหมือนกับว่าเวลาเรา แบบ feel ตื่นเต้นอะไรสักอย่างแล้วตัวเรามันแบบมันสั่นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับแล้วมันก็สร้างคลื่นความถี่ต่ำ
แล้วสรุปบนฟ้ามันใช่จานบินกับเครื่องบิน ก็ไม่มีจานดาวเทียมก็ไม่มี
เช่นมัน ที่ฟังดูเท่ว่ะเดี๋ยวค่อยไปศึกษาต่อเพราะว่ามันน่าจะต้องดูคลิปแล้วพวกนี้ต้องนั่งดูคลิปแล้วก็ฟังจากที่คลิปแล้วก็ไป search ต่อเป็นแบบพวกงานวิจัยสไตล์ประมาณนี้ต่ออีกทีหนึ่ง อันนี้คือสูงขึ้นปะ That beat never drops <laughs> No lyric no naked woman ไม่มียาไม่มีผู้หญิงโป๊
เพลงโบคูโนฮีโร่ทำให้ผมขนลุกตลอดเลยสไง
ไม่มีคำพูดไม่มีคำพูดคำหยาบเพลงแม่งโคตรเทพเลยว่ะเพลงเนี้ย โอ้ผมสัมผัสได้แล้วพี่ผมสัมผัสได้แล้ว เสียงของสายแลนสายแลนราคา100,000 เออ โอ้ บาตูกา ไม่ไหวว่ะ
อันนี้เตือนนะพี่ฟังนานๆหูแตกได้นะ
ฟังนานๆน่าจะไม่ดีจริงผมแค่ตะกี้ผมก็รู้สึกมึนแล้วนี่คือแค่ครึ่งคลิปเองนะนี่แค่ครึ่งคลิปเองนะผมรู้สึกมึนแล้วอะ มันน่าจะไม่ได้เหมาะกับการมานั่งแบบฟังเล่นนะ น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ Fear Wave ว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรชื่อ Stand เลยอะ ดูเท่ดูเท่
เชื้อราและสารพิษนี่คือทฤษฎีสมัยใหม่ที่นำมาอธิบายเรื่องราวการเห็นผีในสถานที่ที่น่ากลัวไม่ว่าจะเป็นตึกร้างหรือป่าช้าโดยทฤษฎีนี้ได้เสนอว่าในสถานที่เหล่านี้จะมีบาง
เฮ้ยเหมือนในเกมเชื้อราสารพิษ เหมือนใน Dark Picture
สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือมีความเก่าความสกปรกความอับชื้นซึ่งเป็นแหล่งสะสมของเชื้อราและสารพิษต่างๆและมันไม่ได้สะสมอยู่เพียงแค่ในกำแพงเท่านั้นแต่มันยังลอยฟุ้งอยู่ในอากาศอีกด้วยจากนั้นเมื่อเราเข้าไปในสถานที่ดังกล่าวร่างกายของเราก็จะตอบสนองต่อเชื้อราและสารพิษเหล่านี้มันอาจทำให้เราอึดอัดหายใจไม่ออกไม่สบายตัวและอาจถึงขั้นเป็นอาการหลอนได้เนื่องจากในงานวิจัยสมัยใหม่พบว่ามีเชื้อราและเชื้อโรคมากมายที่สามารถทำให้เราเกิดอาการหลอนไปจนถึงการป่วยเป็นโรคซึมเศร้าดังนั้นเมื่อเราไปที่ตึกร้างและได้รับเชื้อราเหล่านี้เข้ามาในร่างกายและยิ่งถ้าเราเป็นคนเชื่อเรื่องผีสางอยู่แล้วมันก็อาจทำให้เราเกิดประสบการณ์การเห็นผีและสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆได้ อันดับที่ 3 การปลดปล่อยพลังงานอย่างที่เราเห็นกันในรายการล่าผีทั้งไทยและต่างประเทศว่าคนที่ออกล่าผีนั้นมักจะมีการนำอุปกรณ์วัดค่าพลังงานติดตัวไปด้วยโดยพวกเขากล่าวว่ามันเป็นการวัดพลังงานของวิญญาณภูตผีและสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆซึ่งในเรื่องนี้ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าเมื่อเราเสียชีวิตไปแล้ววิญญาณของเราจะคงอยู่ในรูปของพลังงานแต่ทว่านักวิจัยอย่างนายจอห์นคาชูบาได้โต้แย้งในหนังสือ
อันเนี้ย เป็นสิ่งที่ผมยังไม่ get แต่เข้าใจนะ
Ghost Hunter ว่าถ้าหากอ้างอิงจากทฤษฎีของไอน์สไตน์ที่กล่าวว่าพลังงานทั้งหมดที่มีอยู่ในจักรวาลมันจะไม่สามารถทำลายให้สูญหายไปได้และไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้เช่นกันมันทำได้เพียงแค่ถ่ายโอนหรือเปลี่ยนไปอยู่ในรูปอื่นเท่านั้นซึ่งถ้าหากยึดตามแนวความคิดที่ว่านี้เมื่อเราเสียชีวิตไปแล้วพลังงานทั้งหมดของเราจะถูกปลดปล่อยออกมาและถูกถ่ายเทไปสู่สิ่งแวดล้อมในหลากหลายรูปแบบยกตัวอย่างเช่นเราอาจเสียพลังงานความร้อนในร่างกายออกสู่อากาศหรือถ้าหากเรานอนเน่าเปื่อยอยู่บนพื้นดินหนอนแมลงที่มากัดกินร่างกายของเราเป็นอาหารมันก็จะเปลี่ยนอาหารเหล่านี้เป็นพลังงานของมันหรือถ้าหากร่างกายของเราถูกเผามันก็จะถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงในการสร้างแสงและความร้อนขึ้นมาดังนั้นในมุมมองของนายจอห์นคาชูบาเมื่อเราเสียชีวิตไปพลังงานไม่น่าจะรวมกันเป็นกลุ่มก้อนได้นานไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานความร้อนหรืออะไรก็ตามแต่พลังงานเหล่านี้จะถูกถ่ายเทหมุนเวียนออกไปสู่ธรรมชาติดังนั้นคำกล่าวที่ว่าวิญญาณคือกลุ่มก้อนของพลังงานหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเขาจึงเชื่อว่าคำกล่าวนี้ไม่เป็นความจริง
เข้าใจแต่ยังไม่ get เออ
อันดับที่ 2 อาการบาดเจ็บทางสมองในข้อนี้เราจะขอแบ่งอาการบาดเจ็บทางสมองออกเป็น2แบบอย่างแรกคือการบาดเจ็บอย่างฉับพลันอย่างเช่นการเกิดอุบัติเหตุและแบบที่2คืออาการบาดเจ็บที่สะสมมาในระยะยาวอย่างเช่นการถูกทำร้ายร่างกายจากคนในครอบครัวมาอย่างยาวนานซึ่งในการศึกษาสมัยใหม่พบว่าเมื่ออาการบาดเจ็บทางสมองรวมเข้ากับความกลัวหรือความบอบช้ำทางจิตใจมันจะทำให้สมองของผู้ป่วยบางรายประมวลผลผิดเพี้ยนไปยกตัวอย่างเช่นการประมวลผลออกมาเป็นภาพบางอย่างได้ยินเสียงบางอย่างหรือได้กลิ่นบางอย่างที่ไม่มีอยู่จริงหรือพูดง่ายๆว่าพวกเขาเกิดอาการประสาทหลอนและทำให้เชื่อว่าตัวเองกำลังเห็นผีหรือสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้และจากการศึกษายังพบอีกว่าเมื่อผู้ป่วยได้รับการรักษาอย่างถูกต้องจนสมองและจิตใจได้รับการฟื้นฟูอาการหลอนเหล่านี้ก็จะค่อยๆหายไปเช่นเดียวกัน
อันนี้ก็ทั่วไป
อันดับที่1เพราะเราต้องการจะเชื่อมีนักจิตวิทยามากมายที่เห็นพ้องต้องกันว่าประสบการณ์การเห็นผีและสิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆมันมักจะมีพื้นฐานมาจากความเชื่อส่วนบุคคลว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่จริงแม้ว่าในหลายๆเหตุการณ์จะมีเหตุและผลทางวิทยาศาสตร์มาโต้แย้งแต่ทว่าถ้าคนคนนั้นมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าก็อาจทำให้มองข้ามเหตุผลเหล่านั้นไปและเลือกที่จะเชื่อในแนวทางของตัวเองต่อไปและ
เพราะเราต้องการจะเชื่อ โคตรคลาสสิกเลย ก็กูอยากจะเชื่อ เข้าใจปะ คือในบรรดา10อย่างนี้น่าจะครอบคลุมนะผมว่าน่าจะครอบคลุมทุกเหตุผลที่ว่าทำไมคนถึงเชื่อหรือถ้าผีมีจริงมันจะเกิดขึ้นจาก10เหตุผลเนี่ยแหละ มีแค่ Fear Wave ที่ผมไม่เคยได้ยินฮะ และอันที่น่าจะแบบว่าคุณใกล้เคียงกับวิทยาศาสตร์แต่ดันเป็นอะไรที่แบบว่าแอบไซไฟนิดๆนะแบบหลุดๆหน่อยๆมันคือไอ้เรื่องปลดปล่อยพลังงานนี่แหละ เพราะมันก็น่าตลกดีเหมือนกันว่าถ้าสมมติว่าผีมันคือกลุ่มก้อนพลังงานจริงมันก็ฟังดูเป็นแบบวิทยาศาสตร์นะเวลาเราตายแล้วเราสามารถปล่อยวินแบบพลังงานออกมาแล้วพลังงานนั้นนะก็คือผี แล้วพลังงานแม่งไม่หายไปแล้วมันก็อยู่แล้วถ้าสมมุติว่าแม่งแบบ ทุกคนไม่งั้นคือใครมันเป็นผีได้บ้างอะใครถูกเลือกเป็นผีอะเฉพาะคนที่มีแบบว่าเฉพาะคนอย่างนั้นนะสมมุติว่าตีว่าสักมีโอกาส
ลุงเดียวดูในสติชน นะผมโพสต์ไปแล้วเหมือนลุงไม่เห็นโพสต์สิ นะ
1% เท่านั้นที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีพลังมากกว่าคนอื่นแบบพลังงานในตัวเขามันมีมากกว่าคนอื่นมันเลยถึงเป็นผีได้ 1% เชี่ยแม่งก็คือต้องแบบเต็มไปหมดแล้วอะตอนเนี้ย มันต้องเยอะมากจนจับตรงไหนก็ได้แล้วอะแต่ผมชอบไอเดียนี้นะเพราะว่ามันทำให้เวลาล่าท้าผีมันดูเท่ไงถ้ากับอย่างอื่นมันยังไม่เท่เท่าอะเวลาที่เราแบบว่า นึกออกปะ มันดูเท่สุดแล้วในบรรดาทุกอัน แต่มันแค่ไม่ในบรรดาวิทยาศาสตร์มันดูไม่ make sense ที่สุด เจ๋งดีเจ๋งดี แต่ถึงกระนั้นนะ ผมก็ยังอยากจะเชื่อว่าผีมีจริงนะครับถึงแม้ว่าไอ้พวกนี้ดูสารคดีสไตล์ประมาณนี้บ่อยมากเลยนะเว้ย แต่ไม่ว่าจะมีผีหรือไม่ห้องกูก็ไม่มีที่เหลือให้ผียืนแล้วบีพี่กิฟไม่ต้อนรับเราอะ
อะไร
ไม่ได้ไม่ได้พี่ผมจองไว้2ที่แล้วผมจองไว้กับเจ้าที่พี่ตั้งนานแล้วว่า2ที่ผมขอ
หนูมูสาเมตตา
ห้องน้ำอะคนอื่นจะไปไหนก็ไปห้องน้ำมึงกว้างสุดละห้องน้ำมึงกว้างกว่าห้องที่มึงอยู่อีกพี่
หนูเป็นน้องสาวที่น่ารักของพี่เจเจ้าที่ให้เข้าอยู่
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องมีต้องมี